สาเหตุที่ทำให้เกิดความท้าทายนี้คือ วิมันมีด้วยเหรอ
คืออะไรเจดีคิดว่าคืออะไร แบบอะไรที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เจดีอ่ะรู้สึกกลัวรู้สึกตกใจแล้วก็ปรุงแต่งอะไร
ความไม่รู้
ไม่รู้อะไรอ่ะ
แบบปรุงแต่งไปเรื่อยอะพ่อไปแค่บ้านเพื่อนแต่ว่าก็ปรุงแต่งไปพ่อไปล้มตรงนู้นตรงนี้อะไรแบบเนี้ย
อ๋อสาเหตุก็เลยเป็นเจดีก็เลยเขียนว่าความไม่รู้เหรอ
ใช่
อืมโอเคแล้วอันนี้ล่ะอ่านว่า
ภาพความสำเร็จที่ตั้งใจทำให้เกิดขึ้นเมื่อผ่านความท้าทายนี้ได้แล้วคือจริง
อะไรที่เจดีแบบคิดว่ามันถ้าสมมติว่าเจดีผ่านเรื่องนี้ไปแล้วอ่ะสิ่งเหล่านี้มันหายไปแล้ว แล้วเจดีต้องการอะไรต้องการให้เช่นนี้เจดีบอกว่าความท้าทายของเจดีก็คือตามหาพ่อใช่ไหมก็รู้สึกตกใจแล้วก็กลัวแล้วถ้าสมมติว่าพ่อไม่ได้หายไปเจดีต้องการให้อะไรเกิดขึ้นอย่างเช่นอันนี้คือพ่อไปออกกำลังกายไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้วกลับดึกใช่ไหมอันนี้เจดีต้องการให้พ่อแบบกลับมาเร็วขึ้นไหมหรือยังไง
อยากให้
คือความจริงที่เจดีต้องการจริงๆอะสมมุติว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์นี้เลยอะจีต้องการให้มันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ
เจะให้พ่อมาบอกจีดีก่อนว่าพ่ออาจจะกลับมืดหน่อยเพราะว่าอาจจะได้ไปคุยกับลุงหวังอย่างเงี้ย
อ๋อเจดีก็เขียนว่าความสำเร็จหรือภาพที่เจดีต้องการก็คือให้พ่อบอกเจดีใช่ไหมให้พ่อบอกเจดีทุกครั้งที่พ่อออกไปจากบ้านใช่ไหมเพื่อเจดีจะได้สบายใจใช่ไหม แล้วพอภาพนี้คือภาพความสำเร็จใช่ไหมตอนเนี้ยในนี้อ่านว่าอะไร
สิ่งที่ฉันจะทำหรือว่าลงมือทำเพื่อให้ได้รับภาพความสำเร็จนี้คือ
ก็คือเจดีจะทำยังไง ให้เจดีได้รับความสำเร็จนี้ก็คือให้พ่อบอกใจดีทุกครั้งที่ออกจากบ้านเจดีต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ได้รับอันนี้
ให้ ดูพ่อว่าพ่อไปไหนหรือเปล่าเพราะว่า พ่อก็ลงอยู่ตรงล่างนี้แล้วเจดีอยู่ข้างบนจีก็ไม่รู้ว่าพ่อจะไปไหน
อ๋อก็คือสิ่งที่เจดีจะทำก็คือเจดีดูพ่อก่อนใช่ไหม ข้อแรกก็คือดูพ่อว่าพ่อไปไหนใช่ไหม แล้วข้อสองล่ะเจดีจะทำอะไรอีกเพื่อที่จะได้รับ ผลลัพธ์นี้เพื่อให้พ่อบอกเจดีอ่ะเจดีจะทำยังไงให้พ่อบอก
จีดีว่านะถ้าเป็นจีดีจีจะบอกพ่อว่าพ่อถ้าพ่อจะออกไปออกกำลังกายอะบอกจีด้วยนะแล้วแบบบอกด้วยว่าจะกลับดึกไหมหรือว่าจะไปพูดคุยกับใครไหมอย่างเงี้ย
อ๋ออ่ะงั้นแสดงว่าข้อสองเจดีก็ต้องเขียนว่าคุยกับพ่อ
ให้เข้าใจ
อ่ะเขียนเลย อืมเอออันนี้ถ้าเจดีคุยเสร็จแล้วดีก็มาติ๊ก แต่ตอนนี้เจดีคุยยัง ไม่คุยแต่แอบติ๊กก่อนหรือเปล่าเออแต่ว่าถ้าความจริงก็คือเจดีต้อง สมมติว่าเจดีเขียนนี้ไว้ก่อนใช่ไหมแล้วถ้าเจดีทำสำเร็จแล้วก็สีก็ติ๊กถ้าอันนี้ทำสำเร็จแล้วก็ติ๊กอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่าอะไรทำเสร็จแล้วไม่สำเร็จแล้วอะไรต้องทำอีกพอคุยกับพ่อ นั่นก็น่าจะจบแล้วหรือว่ามีอะไรที่เจดีควรทำอีกเพื่อจะให้รับผลลัพธ์นี้เพื่อให้พ่อ บอกเจดีทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน เหลือแค่นี้พอ
แค่นี้พอกันเลย
อ่ะต่อไปอันนี้อ่านว่า
ห่วง
แห่งสติ
แห่งสติ
อ่า
ถ้าคนที่กำลังเจอความท้าทายนี้ไม่ใช่คุณ ควรจะแนะนำเขาว่าอะไร
สมมติว่าคนที่เจอเรื่องเนี้ยแบบอย่างสมมติว่าเป็นพี่กวางแบบพ่อพี่กวางหายไปแล้วพี่กวางต้องไปตามหาพ่อใช่ไหมถ้ามันไม่ใช่เจดีแต่เป็นพี่กวางแทนอะเจดีจะบอกพี่กวางว่ายังไง
คือจะบอกพี่กวางว่าดูพ่อด้วยนะเผื่อพ่ออาจจะหายไปบางครั้งอาจจะหาไม่เจอ
เขียนเลยบอกพี่กวางว่าอะไร อย่างแปลก <laughs> ตอนนี้พอเจดีเขียนเสร็จทั้งหมดแล้วอะเจดีอยากจะให้ตัวเองเป็นคะแนนอะไร ให้คะแนนรอยยิ้มแบบไหน ยิ้มได้แล้วใช่ไหมพอเขียนเสร็จนะปุ๊บอันนี้คือ
การเรียนรู้ที่ล้ำค่าที่สุดจากความท้าทายครั้งนี้คือ
ได้เรียนรู้อะไรกับการที่พ่อออกไปจากบ้านแล้วก็ต้องตามหาพ่ออะไรเงี้ยสิ่งที่เจดีได้เรียนรู้คืออะไร
ต้องเรียนรู้ว่าต้องสนใจพ่อบ้างเพราะว่าที่จริงอ่ะจีจีนอนดูทีวีอยู่ข้างบนห้องจีก็ไม่ได้ดูพ่อเลย
เจดีก็เขียนได้เลย สิ่งที่เจดีเรียนรู้ก็คือ
ควรที่ จะดู พ่อ ว่า พ่ออยู่ที่ไหน
เหมือนประมาณว่าแบบใส่ใจมากขึ้นใช่ไหม
อยู่ ใช่
แบบใส่ใจพ่อมากขึ้นป่ะโอเคแล้วคำขอบคุณเจอ่านสิ
คำขอบคุณที่ฉันมอบกลับให้ตัวเองในตอนนี้คือ
เออเจอยากจะขอบคุณอะไรตัวเองที่เจดีกลับมาทบทวนในครั้งนี้
ขอบคุณที่ว่า สังเกตบางทีก็แบบกินข้าวอยู่ตรงนู้นใช่ไหมก็สังเกตบ้างว่าแบบพ่อหายไปไหนทำไมพ่อไม่มากินข้าวอย่างเงี้ย
อืม อ๋อก็ขอบคุณตัวเองที่สังเกตใช่ไหมอ่ะเขียนได้เลยขอบคุณตัวเองที่สังเกตแล้วก็ ขอบคุณอะไรอีก
ขอบคุณที่เรื่องนี้มาเตือนเราว่าให้ใส่ใจพ่อบ้างอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ขอบคุณเรื่องนี้ที่เตือนใจเราใช่ไหมอ่ะเขียนเลย ว้าวเก่งมากเลยเขียนเสร็จแล้วรู้สึกไงชอบไหมชอบสมุดพี่กวางไหม เออเขียนบ่อยๆนะจะดีสมมติว่าจะดีเจอความท้าทายอะไรจะดีก็มาเขียนแบบนี้แหละหรือจะดีอยากจะเขียนระบายเขียนแบบเอ้ยวันนี้จะดีไปเจอเรื่องอะไรมารู้สึกอะไรอะไรเงี้ยจีก็เขียนได้ตรงนี้โอเคไหม
ถ้าจะเขียนแบบไม่ต้องตอบคำถามมานะ
เออใช่อันนี้แบบเขียนแบบไม่ต้องตอบคำถามอันนี้เขียนแบบตอบคำถาม ถ้าเวลาเจออะไรที่เรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นเรื่องพ่อหายแบบเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยแล้วเราไม่รู้จะแก้ไขยังไงเราก็เขียนตรงเนี้ยก็จะช่วยให้เราดีขึ้นใช่ไหมจะดีเขียนแล้วรู้สึกดีขึ้นไหม ใช่ไหม เลิศม กตบมือให้ตัวเอง เย้